สวัสดีค่ะ มาอยู่กันที่เกมพรินโกในค่าย เดมาเกาอ๋อไม่ใช่ พูดผิด King Marker นะคะ อ่ะวันนี้ไปดูเลยนะคะ มีอะไรบ้างพิงเกอร์ ตรงนี้เป็นชิปอะคือเราเลือกได้ตั้งแต่สิบบาท เป็นชิปนะสิบบาทยี่สิบบาทอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลือกได้เลยแต่ไปเลือกตรงนี้แล้วกันเนาะ อ่ะมาแล้วจ้า แต่นั้นเริ่มสิบบาทนะคะ เนี่ยไม่รู้ว่ามันเล่นยังไง เดี๋ยวมาเล่นพร้อมกันนะคะ ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่า นี่เป็น เขียว เขียวฟ้าเหลืองคืออะไร เขียวฟ้าเหลืองน่าจะเป็นแถวหรือเปล่า แต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ไปดูกัน น่าจะให้เราเลือกแถวนะ สิบสองคืออะไร ตึ๊ดแบบนี้นะคะสิบสี่ ก็คือถ้าเกิดเราเลือกสิบสองใช่ป่ะ ไอ้ตรงลูกศรตรงเนี้ยมันก็จะน้อยหน่อยนะคะ อ่ะ เราจะเลือกอะไรดีวะ เฮ้ย ไปดีกว่านะ ใจร้อนไม่ได้อ่ะ ไปดู แปด นี่ป่ะ นี่หรอ สิบ สามเอ็ด นี้ นี้ อ๋อ รู้แล้วค่ะ มันจะเป็นลูกละสิบบาท ลูกละสิบบาทนะ ให้เราเลือกสีได้เลยว่าเราจะให้ลูกมันตกมาสีไหนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันอีกหนึ่งเลือกสีเขียวละกันตรงนี้นะคะ แล้วก็ กดสิบเลือกไปเลย แล้วก็กดนี่หรอ ไม่ใช่สิ อ๋อเราเลือกสีฟ้า เราเลือกสีฟ้านะคะ เมื่อกี้เราเลือกสีฟ้านะ เฮ้ย น่าสนใจอ่ะ ดูไปเรื่อยๆนะคะ สีฟ้าอีก อันนี้สีฟ้า เลือกสีฟ้าที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นสีฟ้านะ อ้าว นี่บวกขึ้นมา อ๋อ รู้แล้วว่าเล่นแบบไหน อ่า เลือกสีฟ้า เป็นแปดนะคะ กดไป สีฟ้าลงลงมาค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวลูกต่อไป แปด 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 เอาไม่ถึงแปด ได้ศูนย์จุดสาม เลือกสีเหลืองนะคะ ต่อไปเราเลือกสีเหลืองนะ เอานี้เลยแล้วกัน สีเหลืองนะคะ ได้ศูนย์อ่ะ อ่ะยี่ห้าสิ ได้ศูนย์อีกแล้วอ่ะ อ่ะ เดี๋ยว มันเล่นครั้งละสิบบาทนะคะ เอาไปสีเขียวมั่งอ่ะ เอาสีเขียว เอาสีเขียว อ่ะหนึ่งจุดสองอ่ะ โอ้โห คือง่ายๆเลยนะคะ จะบอกว่า เราต้องเลือกสีและลูกบอลด้านบนนะคะ เนี่ย ด้านบนตรงเนี้ยมันจะร่วงลงมาเลือกสีเขียว สีฟ้า สีเหลืองก็แล้วแต่นะร่วงลงมานะคะ มันก็จะมาอยู่ตรงตัวพวกนี้ ไม่ว่าจะเป็นสีเหลือง สีฟ้า สีเขียวนะคะร่วงตรงไหนก็จะเป็นรางวัลนั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวมาลองสีเหลืองหนึ่งรอบ สีเหลืองนะคะ ไม่เลือกจำนวนนะคะ สีเหลืองอีก เอาสีเขียวอีก เอาสีเขียว เอาหนึ่งจุดหนึ่งแล้วกัน สีเขียวหนึ่งจุดหนึ่งนะคะ ป้าย สีเขียวเลือกหนึ่ง ศูนย์จุดห้า อ๋อ จะเป็นแบบนี้นะคะ โอ้เล่นค่อนข้างยากนิดนึง อันนี้เป็นเกมใหม่นะคะ ก็ใครที่อยากจะเล่นเกมอันนี้เพลินๆ ให้กด ลิงก์แล้วก็เข้ามาดูรายละเอียด แล้วก็ข้อมูลต่างๆในการเล่นเกมนี้ก็ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปก่อนนะสำหรับเกมนี้นะคะบ๊ายบาย มาเจอกันใหม่จ้า เกมไหนที่มาใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวจะพามาดูอีกนะคะ